สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมนะฮะ นี่ผมออกมาโลตัสนิดนึง <laughs> ยังเป็นโลตัสริมน้ำอยู่เลยฮะ เมื่อเมื่อเช้าฝนตกไปเรียนไม่ได้ต้อง คลาสต้องยกคลาสเป็นออนไลน์ทั้งคู่เลย <laughs> นี่เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ไง เมื่อเช้าฝนมันตกอ่ะเออแล้วมันก็เลยยังไม่หายท่วมนะฮะตอนนี้ <laughs> เออ นี่ผมจะออกมาซื้อน้ำกินนิดนึง นี่นะฮะซื้อลิปตันมาแล้วเรียบร้อย นี่
บูลองพูดกับแม่เขามองกล้องดิ
วันนี้ วันนี้ร้านวันนี้ร้านปิดนะฮะ ก็ก็เลย นี่ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ร้านนะฮะ สมัยก่อนไม่มีตอนนี้มีแล้ว
บูต้องไปยืนเลยแล้วก็ถ่ายแล้วก็โบกมือ
บอก
แม่หน่อยดิ
ฮะ
บอกแม่ไปแม่พาโลหน่อยดิ
ฮัลโหล <laughs> เนี่ยมึงพูดได้เลย
เราพูดกันได้อย่างเงี้ยบูพูดกับแม่ข้าได้
เออ อืม
ซื้อมาในราคาเท่าถ้าถ้าถ้ากล้องตัวนี้เท่าไหร่นะจิม ไม่ฮะได้ยินไม่ถนัดกดกดกดค้างไว้ก่อน กล้องตัวนี้ราคาเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบบาทดู
แค่สามร้อยเจ็ดสิบเหรอ
เออ
เออถูกเลย
โคตรถูกเลยป่ะอันนี้เดี๋ยวลุงจะให้บูบูดูนะ บูบูถ่ายไว้ก่อนก็ได้พอเราปิดไฟนะแล้วบูถือกล้องไว้ก่อนสักแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวนะพอเวลา ไอ้เนี่ยสักแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวมันจะปรับนะ
โอ้
มันจะเป็นแสงแล้วถ้าเกิดบูมาตอนคืนเนี่ยมันจะดับเองติดเองมันจะเป็นของมันเองไม่ต้องไปตกใจ
โอเค
มันจะ save แบตไว้ให้ save ไฟ
ก็ก็คือถ้าเกิดมันเห็นบูมมันก็จะเปิดไฟ
ไม่
หรอ
มันจะดับหน่วงของมันเองอยู่ตลอดเวลามันจะไม่ใช่เซ็นเซอร์เนี่ยเวลาเราเดินมาตอนคืนเนี่ยคือเห็นชัดเลย
อ๋อโอเค
เห็นหน้าเราเนี่ยเออ
อืม
แต่ถ้าเกิดตอนคืนเนี่ยเราก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกมันก็มีไฟช่วยในร้านหน่อย
อืม
ดูสลัวสลัวดิ
โอเค
เออสามร้อยเจ็ดสิบครับอันนี้
เฮ้ย
โคตรเฟี้ยวไป
นี่ก็กำลังจะนอนแล้วนะฮะว่า นี่ก็ไอ้ลิปตันที่ซื้อมาก็กินหมดเรียบร้อยนะฮะเอ่อ เอ่อไม่มีอะไรนะวันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากที่กลับมาผมก็นี่แหละขึ้นมาคุยงานกับเออไอ้พวก ไอ้งานวิจัยแหละแต่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เพื่อน present แล้วก็งานนี้ก็น่าจะจบแล้ว แต่ก็ยังเหลืองาน present อีกวิชาหนึ่งเป็นวิชา linguistic อะไรนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นัดกับเพื่อนคุยนะฮะก็ไองานนี้ก็น่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้แหละมันไม่มันไม่ใช่น่าจะหรอกมันต้องเสร็จในอาทิตย์นี้เพราะว่ามันส่งวันที่สิบสี่มั้งใช่ไหมมันน่าจะวันวันที่สิบสี่ผมจำไม่ได้วันไหนแต่ก็ ใกล้ๆนี่แหละก็ต้องทำให้เสร็จนะฮะ อืมนี่ผมจะนอนแล้วผมง่วงมากนี่มัน อยู่อยู่ดึกไปนิดนึงเนี่ยก็เอ่อผมก็จะนอนแล้วนะฮะไอ้อ้อใช่วันนี้ก็จะอย่างที่ถ่ายให้ดูมันมีอ่า ที่ร้านมันปิดนะร้านมันปิดก็เลยอ่า ถือโอกาสนี้ติดกล้องวงจรปิดข้างล่างนะฮะร้านปิดเพราะว่าเมื่อวานน้ำมันท่วมไงแล้วเออ ไอ้พนักงานข้างล่างอ่ะมันมันชื่อไอ้เพชรกับมันชื่อเพชรกับอะไรวะ กับกับเฟิร์น เป็นแฟนกันสองคนก็ ระหว่าง ตอนที่กลับบ้านน่ะตอนที่กลับตอนตอนที่กลับบ้านน้ำมันท่วมไงรถมันก็เลยไม่ติดนะฮะก็เลยไอ้สองคนนั้นก็เลยต้องเข็น เข็นมอไซค์กลับไปที่ ที่อยู่มันนะก็ก็ไกลอยู่แล้วแล้วคือวันนี้คือไอ้เพชรมันเพชรมันก็ลุกขึ้นมาไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบอยู่แล้วนะก็พอมาเล่นอย่างนี้ก็เลยมาไม่ได้แล้วพี่ปัดเขาก็ป่วยด้วยก็ เลยวันนี้ก็เลย <laughs> ต้องหยุดร้านนะฮะเพราะว่าเออ ไม่มีพนักงานไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาได้ป่ะถ้าเกิดพรุ่งนี้มาไม่ได้ก็คงต้องอยู่กันสามคนนะอืมเพราะ ก็ไม่ไม่ก็ไม่อยากจะปิดหลายๆวันนะเนาะอืมแต่นั่นแหละฮะเอ่อ ไอ้ที่ติดกล้องวงจรปิดมาเอ้ยนี่ก็ดีนะแต่ว่า <laughs> ติดติดมาแบบนี้ผมก็คงจะแอบไปเซเว่นตอนดึกๆไม่ได้เนาะ <laughs> เอ้ยนั่นแหละ โอ้ <laughs> ก็แบบซื้อของมาเตรียมไว้ก่อนที่ร้านมันจะปิดอะไรกินดึกๆอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรหรอก เออ นี่เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะฮะมันไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมผมพูดกระตุกกระตุกนิดนึงเพราะว่าผมง่วงตอนนี้ง่วงมากเลยเออแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่มีเรียนนะพรุ่งนี้มีเรียนแล้วมันมี มันมี present ไอ้ก็ไอ้ present งานวิจัยอะแต่ว่าผมไม่ใช่คน present ไงผมก็เลย ก็เดี๋ยวผมก็เข้าไปแหละมันมันออนไลน์ฮะพวกนี้เออก็เข้าไปแต่ว่าแต่ว่าก็คงไม่ได้ดูอะไรมากเพราะว่าน่าจะทำงานอยู่ข้างล่างนะฮะก็ นั่นแหละ มันไม่มีสอนเลยหรอกพวกนี้มันมีแต่ present กันเออก็ผมก็ ไม่ค่อยจะสนใจอะไรมันไม่ได้มันอาจารย์เขาไม่ได้สอนไงเออ นั่นแหละเดี๋ยวยังไงผมนอนก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าผมง่วง <laughs> น่าดูออกผมไม่ได้ ผมไม่ได้นอนอยู่บนหมอนถ่ายถ่ายตอนนอนอยู่บนหมอนเพราะว่าโทรศัพท์มันชาร์จแบตอยู่นะแบตมันหมดแล้วก็เลย <laughs> ก็เลยยื่นโทรศัพท์ไปไม่ถึงหมอนนะฮะก็เลยต้องมานั่งถ่ายแล้วนะเออแต่นั่นแหละ ถ้าไงก็เราไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับเอ้ย นอน